เอาอีกแล้วครับ เริ่มเสียตูดกันแล้ว สองสามดันแล้ว เอา สองเทื่อแล้วสรยุทธ ยิงตรงเลยถอยตรงถอยตรง ถอยตรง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  <laughs> คำลวงต้องเอินว่าคำลวงหมู่บ้านห้องจนเจ็บคอตอนเจ้าว่า เออถอยพ่อใหญ่บอกตรงมันก็ถอยพ่อใหญ่บอกตรงมันก็ถอย <laughs> อ่ะ เริ่มพูดเลย
ตรงนี้ยิ่งเงานะ ถ้าไปจอดไปหมุนอยู่หัน
แม่มันต้องขึ้นไปปุ๊บแล้วก็โยกเข้าไปเลยแล้วก็เดินหัวมาพี่แล้วก็ถอย
ผมได้มาถือให้
แอนผมถึงบอกว่า ถ้าสิถอยก็คือเสียบหัวเขามานี่แล้วก็ถอยเข้าไป ถ้าไปโยกอยู่หันดินพุ <laughs> คำลวงคำลวงเปลี่ยนซื้อไหมได้อพ่อใหญ่ เอิ้นบักยุดเอิ้นบักคำลวง
หมุนอยู่หันมันก็บ่ไปติรถ หลอนตาม
แม่นบันดินมันผุเวลาหาพวงมาไล่นี่ ล้อหลังดึงไปเด้แต่ล้อหน้ามันจะบ่ไปนำต้องตั้งล้อให้ตรง กับขี้ดินทรายนี่
ข้างหน้ามันนี่เข้าข้างนั้น
ครับ นี่เสียบเข้ามาเลยแล้วก็ถอยทรงเลย เอาหน้าเดี๋ยวด้วย <laughs> เสียอีกแล้ว เสียอีกแล้ว บอกแล้วมองยืนมันอยู่ขี้ดินทรายเนาะ มันว่าพากันแต่งร่องเด้แต่งร่องไว้แต่ยืนมันบ่พากันแต่งเลย มันแกงไปเลยเด้มันบิดไปเลยเด้ ข้านที่มันสิโคตร
บ่ทันได้พอสามรอบเลยมันผูกทั้งต่อสาม
ขั้นชักที่มันสิโคตรสิงอเอา ถอยรถหนูเอ้ยเอาออกรถกกสาดเพิ่นนั่น ไปคันแม่นพ่อใหญ่ไส้ว่าย่างเด้กกสาดนั่นน่ะ ปล่อยเขียวสิได้ดึงขึ้นมาฮอดพีแล้วเนาะดึงฮอดเดินพะเยาแล้วขึ้นมาดึงขึ้นมาอีก มันบ่พอเด้อันนี้ ครับนี่ดึงขึ้นมาฮอดซื้อรถบักยุดพี่แล้ว ดึงขึ้นมานี่อันนี้
เดี๋ยวหัน จากรถจกชั่วโมงมาจับจกจกกิน
โกยขึ้นใส่ที หรือบ่แน่เพิ่นอาจจะกันคันแท้เลยก็ได้
เดี๋ยวลองที่แบบ เขาบอกพูดดี
โอ้เอาอันนี้เลยดิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรถมันรอบจัดเด้นี่รอบ มันไวเลยนี่มัน รถมันหลอบไว้กระสันมันบ่ตะกุยลงขนาดนี้ดอก
ต้นไผ่เลย ต้นไผ่แก่
ถ้า8บ่ไหวเด้839นี่เป็นเฟื่องเขาเอิ้นเฟื่องระดับกลางๆ
แต่ผมใส่ ตั้งเขา ไว้เลย
<laughs>
แต่ครับเก่า
ทุกรอบ นี่839
ครับเก่าเครื่อง
เฟื่องฮีโน่ ชุดเฟื่องไทยผมเป็นฮีโน่วะเด้อ
ก็ พอออกแล้ว7 8 3 9นะไว้ ใส่7 7 4 3
โอ้รถไอ้ รถเดือยหมูลง ใบสีสูง
ใช่เอากันหลายเติบนะ
อันแล่นงานนี่โคตรประหยัดเลย
แล้วก็ต้องไปเติมแก้ว
แต่ว่าคันไปแล่นล่องแล่นงานหมู่บ้านนี่กินน้ำมันเป็นตาหน่าย
นั่นเนี่ยไปไกลก็ไม่ค่อยอยากแล่นมาไหน แล่นไกลๆไป
เอามาลุ้นกันครับ ตอนนี้เสียไปแล้ว3รอบ มาเบิ่งรอบที่4ที่เสียดากอีกวะนี่ แล้วแต่เบิ่งเด้อตะกุยปึ๊ด
อยู่แล้วผมไม่โห
นั่นเห็นป่ะ รอบมันไว
จะแบบรับ
<laughs> แล้วนี่ต้องเสียค่าดันดากให้นะลิ้นน้ำเด้อนี่ ทุกรอบเลยตอนนี้
หมุน
นี่แหละนี่รถรอบเกียร์ไว้สิแพ้ทางแบบนี้ละ เดี๋ยวเอารถไถดันครับ เซ็ตสั่งมั่ง บักซีสูบเทอร์โบนี่ <laughs> สองคันนี่ซีสูบเทอร์โบหมดทั้งสองคันครับ โอ้สู่รถนาซิดมาได้วะโอ้ยพวกนี้อายนาซิดเลยนี่10 เที่ยวนาซิดว่าถึงดันดากจักเที่ยวเว้ย โอ้ไงกรุบ ยับจะนับ ถ้าภาษาเขมรบอกว่าฟูตะลุม เออ เออ มา ส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาก่อนส่งมาส่งมาเออส่งมาส่งมา ไปถอยบุญเลยถอยตรงๆ ส่งเลยหนูส่งเลย ส่งตรงๆอย่าหักส่งไปเลย เครื่องหน่อยแล้วกระบะใหญ่ว่ะนี่บ่บาร่าเลยรถ เออ เออ เออเอาฟังมูลก็เหยียบว่าซั่นมานี่ <laughs> เออ ไงกรุ๊ปพี่น้อง ตั้งลำไหมแมคโคร นั่น เดาซ้ายเล่นอยู่หั่นละ เสียบหัวเขาพี่เนาะ พี่ พี่ เขาพี่ ถ้ากระซังก็พุ่งไปทั้งพุ่น มันตื่นซ้ายแล้ววะนี่ แม่น แต่ว่าอย่ามาเวียงจังซี่ ขึ้นมาก็คือเสียบหัวเอียงขึ้นมาหาป่าหญ้าพี่เลย เออ <laughs> ผมว่าดินแดบๆ อยู่นี่ละนี่ มา เขาพี่ เขาพี่ แล้วก็ถอยไปจังซี่ มา มา โอ้ นี่ก็รอบไวบ่หยอกตัวนี้ พ่อ ไปเฉียงไปหาท้ายแมคโครพี่ บอกทางกันเอาครับพี่น้อง มันบ่แม่นงานง่าย มันยาก เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม